สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เก่งหฤษฎ์ครับ
น้ำปิงนภัสกรครับ
เออวันนี้มางานได้รางวัล
ครับ
ครั้งแรกรู้สึกยังไง
โหก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณทาง Mint Awards สองพันยี่สิบห้า มาก ๆ เลยนะครับ ที่มอบรางวัลนี้ให้กับพวกเราเขมจิราต้องรอดเนาะพวกเราก็เป็นตัวแทนนะครับ นักแสดงแล้วก็ทีมงานแล้วก็บ้านดูมันดีด้วยนะครับ ที่เอ่อผลิตเขมจิราต้องรอดออกมา ขอบคุณทุกคนมาก ๆ รางวัลนี้เป็นรางวัลที่เป็นกำลังใจให้สำหรับคนทำงาน อย่างพวกเราพวกเราก็ทำงานกันหนักมาก
ใช่ครับ
ใช่
แล้วคนที่ทำงานหนักไม่แพ้กันนะครับ ก็คือเอ่อแฟนคลับเนาะที่ที่ร่วมปั่นเทรนกับพวกเรานั่งดูจนดึกดูสดแล้วดูย้อนหลังต่ออะไรครับ
ครับ
รวมถึงทุกๆคนเลยที่แบบช่วยกันบอกต่อเนาะในทุกแพลตฟอร์มในอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ก็ทุกอย่างเป็นแรงกำลัง support หมดเลยที่ทำให้เกิดวันนี้แล้วก็มีรางวัลนี้ให้กับเขมจิรานะครับ ก็อยากให้ทุกคนภูมิใจร่วมกันว่าซีซีรีส์ที่เล่าเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมไทยไทยซอฟต์พาวเวอร์หรือว่า บี แอล Series เนี่ย วันนี้มันไปสู่แบบตลาดระดับ mass ได้จริง ๆ แล้วแบบ
ครับ
แม่แม่ป้าป้าๆก็ยังดูไปพร้อมๆกับพวกเราได้อะไรเงี้ยเราเราดีใจที่มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นจริง ๆ แล้วมันก็คือแบบ the phenomenal ของของปีนี้จริงๆอะครับ
แล้ววันนี้ได้เดินแบบกัน
ครับ
ร่วมกับแบรนด์ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะทั้งคู่เลยพร้อมกันไหมครั้งแรกไหมที่
โอ้โห
กัน
ครั้งไม่ใช่ครั้งแรกครับ
ไม่ใช่ครั้งแรกฮะแต่เป็นเป็นเป็นอีกครั้งหนึ่งที่รู้สึกว่ายิ่งใหญ่แล้วก็มีพี่ๆดาราเบอร์ใหญ่เยอะมาก
ใช
ส่นุกมากวันนี้แบบคุยคุยไม่รู้กี่คนอ่ะ คุย
เราก็เป็นเบอร์ใหญ่นะ
อะไรนะครับ
เราก็เป็นเบอร์ใหญ่แล้วนะ
ไม่
อย่ารู้
ตัวเล็กตัวจ้อยอยู่ในเวทีคือยืนอย่างนี้
อันนี้เพิ่งซีรีส์เรื่องแรกของเก่งน้ำปิงครับ
ใช่ครับ
ใช่ก็สนุกสนุกสนุกได้คุยกับพี่ๆในวงการแบบเยอะ
ใช่
ใช่ก็คุยกับคนนั้นคนนี้บ้างคนนั้นบ้างอะแบบชวนทำคอนเทนต์อะไรแบบเนี้ยใช่
ก็ก็ดีใจที่พี่ๆในวงการแบบเอ็นดูเก่งน้ำปิงกันหลายคนเลยเข้ามาแบบ
ใช่ใช่ขอบคุณมากเลยครับ
แสดงความยินดีเข้ามาแบบถ่ายรูปด้วยคือพวกเราขอบคุณมากๆนะครับที่แบบเอ็นดูเก่งน้ำปิงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยขอบคุณขอบคุณทางพี่ก้องทาง
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
M Choice แล้วก็มินอวอร์ดนะครับที่ให้พวกเราได้เดินแบบในเวทีที่มันแบบเต็มไปด้วยคนระดับนี้เนาะ
ครับ ใช่ใช่
เราก็แบบเป็นเกียรติมากแล้วครับจนเราได้เดินแบบคู่กันด้วยอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่โหเราประทับใจแล้วก็
ครับ ครับ
นับตั้งแต่ปีที่แล้วที่แค่มานั่งดูอะไรเงี้ยปีนี้ได้มาร่วมโชว์แล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆเลยครับ
แล้ววันนี้เดินของแบรนด์อะไร
วันนี้เหรอครับเอ่อ Exhibit ครับ
Exhibit ใช่ครับ
ใช่
แล้วคิดว่าแบบว่าเราจะได้มีโอกาสไปเดินที่แบบต่างประเทศไหมแฟชั่น
ครับ
ว้าว
week อะไรอย่างเงี้ย
ประเทศไหนครับ
ว้าว you ready
Brady
ready
มงซัวนี่
อ่าอ่า
หนูหนูร้องเพลงฝรั่งเศสรอแล้วนะ
ครับ จริงเหรอ พร้อมครับเก่ง
โรซาเซซามูเวอร์
เก่งเก่ง
มูวาเลชิงู
ได้ไปแน่นอน
นี่
เก่งน้ำปิงพร้อมบิน ได้ทุกที่จ้ะ
มิลานก็ไปได้
อ่า
ปารีสก็ไปดี
อ่า
ไปได้หมดครับก็
ครับผม
หวังว่าจะมีวันนั้นเหมือนกันครับ ไม่ว่าใครจะได้ไปก่อนไปหลังหรือไปด้วยกันพร้อมกันก็
ใช่ใช่ ไปด้วยกันสิไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
manifesting อยู่ครับ ได้สาธุ
ใช
ปั่นจักรยานไปปารีสเลยไหม
่
แบบถ้าเราบินไม่ได้เราปั่นจักรยาน
อาอาจจะยัง <laughs> ให้อยู่แค่ในนิยายพออันนี้เก่งว่านะ
งั้นอาจจะเดินแค่แถวบ้าน ครับ
อ่ะพูดถึงซีรีส์หน่อย
ครับ
อี พี ที่ผ่านมา
โห
ยังไงบ้างนะ
อี พี ที่ผ่านมาเป็นเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่เก่งชอบมาก คือตอนที่อัด react อยู่เนี่ย คือแทบจะไหลไปกับพื้นอะ มันอะไรไม่รู้มันแบบ มันเขาเรียกว่าอะไรอะคันหัวเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน เออมันมันแบบมันเป็นมวลอะไรแบบ อืม
เฮ้ย เซเซทางบ้านฝากมาถาม
อ๋อใช่ อาจจะหัวใจ
โอ้
ครับผมนั่นแหละก็เป็นอีกหนึ่ง
ย
อี พี ที่อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆ ใช่ครับ
มีอะไรอยากบอกแฟนๆไหมเพราะว่าแบบเห็นบอกว่ายอดเทรนอ่ะแบบครบล้านได้แบบภายในไม่กี่ชั่วโมง
ก็เท่าที่น้ำปิงมอนิเตอร์ก็ครบล้านตอนตีสองของวันนั้นเนาะก็
ตีสองใช่ใช่
ถือว่าแทบจะไวที่สุดตั้งแต่แบบเคยเทรนกันมาเลยเพราะว่าปกติจะครบในตอนเช้า
ครับครับ
ก็ขอบคุณแฟนๆมากๆที่แบบตั้งใจ คือเราเชื่อแหละว่าทุกมีหลายๆคนที่ตั้งใจเพื่อที่จะมาแบบเทรนแต่ว่าเราเราดีใจที่มากกว่าการมาช่วยกันเทรนคือมันคือการมามาขำร่วมกันมาแบบแชร์
อ่า
moment ที่สุขเศร้าไปด้วยกัน
มาวิเคราะห์อะไรแบบเนี้ยชอบมาก
มาแชร์ความฟินไปด้วยกันนะมันเป็นอะไรที่แบบเราดีใจที่บรรยากาศมันน่ารักแบบนี้แล้วก็อยากให้น่ารักแบบนี้ต่อไปครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะแล้วอย่าง เรื่องเขมจิรา
ครับ
ครับ
ได้เห็นใน X ไหมว่าคือมันไม่ใช่มีแค่แบบแฟนคลับเราที่มาดูมันเป็นเหมือนอะมักเกิลที่คนอื่นๆด้อม
อ่
อื
อื่นๆมา
ม
า
รวมกันดูเขมจิรา
มักเดอร์
มาโก้
อ๋อ
อีหยังอีกบ้านนี่
มักมักเจ้าเด้อนี่
<laughs>
ก็ รู้สึกดีใจดีใจเพราะเพราะว่าอย่างอย่างพวกเราทั้งสองคนก็ติดตามแบบพี่ๆศิลปินเกาหลีค่อนข้างเยอะ ใช่แล้วก็ส่วนมากเราจะติดตามใน part ของแบบแฟชั่นบ้างดนตรีบ้างแบบเพลงบ้างอะไรแบบเนี้ยก็ก็หลากหลายกันไปแล้วซึ่งแบบ เก่งก็เข้าไปส่องบาง acc นะก็แบบหูอุ้ยคนนี้แบบ เมนคนคนเดียวกับที่เราชอบเลยอะไรแบบเนี้ยก็ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบที่ให้การ support นะครับก็หวังว่าจะ ฝากเก่งน้ำปิงในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับผม
และ อี พี นี้เขาแบบว่ามีตัวไคลแม็กซ์เข้ามา
โอ้โห
เออมีตัวกระตุ้นนะ ยังไงนะเออ อันนี้เมนูอะไรนะคะ
อะไรนะครับ
เมนู
เอ่อปลาส้มคั่วปลาส้มครับ
คือ ตื่นตื่นเช้ามาก็บอกจะกินปลากระพงอย่างเดียวอ่ะ
ทำไมล่ะเออ
มันจริงๆมันก็เป็นเรื่องตามนิยายเนาะที่มันก็ต้องมีตัวเลขปฏิกิริยาบ้าง อย่าให้เขาคิดว่าเราแบบ อยู่ตรงไหนก็จะต้องยอมต้องโอเคไปหมดอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีตัวอะไรมาแบบให้มันเกิดการแข่งขันบ้างหมายถึงว่าพ่อครูกับภัคพงศ์นะครับใช่
แล้วตกลงใครที่คิดไม่ซื่อกันแน่นะ แบบจิตเราบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเออ ทำไมนะ น่าจะพ่อครูแหละจากที่ดู
โอ้
ล่าล่าสุดมันมีอะพ่อครูต้องรอด
ครับ
ช็อตช็อตที่น้องถือของแล้วพ่อครูต้องรอด
อ๋อ ผมผมว่าพ่อครูเขาเป็นเป็นคนถือศีลเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะเคร่งในศีล
อืม
อาจจะเป็นน้องเข็ม
เออ รอดไหม รอดไหม ไม่รอด
น้องเข็มไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรนะครับกับสิ่งที่ทำเพราะเขาไม่ได้เป็นคนเห็นแต่
เพราะเราแอบไปแบบ
เออ
พันแผลติดพลาสเตอร์ใหม่อะไรอย่างงี้ให้เขานี่ เออ อืม ใช่ไหม อืม
ครับ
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 ก็ จริงๆก็เป็นความน่ารัก
อ่า
คุณบอกว่าคุณยิ้มหวานไหมหรอ
ก็อาจจะ อาจจะ อาจจะยิ้ม เพราะว่าเพราะว่าพ่อครูก็มีอีกมุมหนึ่งไงฮะใช่
อ่างั้นฝากซีรีส์กับฝากรางวัลเราหน่อย
ครับก็ฝากติดตามซีรีส์เขมจิราต้องรอดนะครับได้ในทุกวันเสาร์นะครับเวลาสามทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ดูย้อนหลังนะครับ
ครับผม ครับ
uncut version ได้ที่ไอชีเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับฝากด้วยนะครับ
ครับผมก็ ขอฝาก อี พี เจ็ด ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่อยากให้ทุกคนมาอยู่ใน moment ที่แบบน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยกันนะครับผมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ดูมันดิทีวีครับผมหรือติดตามในเขมจิราต้องรอด The Series ก็ได้ครับใช
ครับขอบคุณนะคร่ับ
ขอบคุณค่ะ